เฮ้อ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมารื้อกลองที่เคยไปแข่งชิงช้าสวรรค์มานะครับผม ก็ทุ่งเสลี่ยมนะครับ ที่เป็นโรงเรียนที่ผมอยู่เนาะ ก็เห็นกลองมันเก่าแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาทำการรีโนเวทนะครับ ให้มันสะอาดเอี่ยมน่าตีขึ้นนะครับ เพื่อเอาไว้ใช้สอนเด็กต่อไปนะครับ โอ้ ดูสภาพเนื้อไม้นะครับผม โอ้ สวยงามมาก กลิ่นหอมมากเลยนะครับผม นี่ ยี่ห้อนี้เลยนะครับ ยามาฮ่านะครับ นี่ ก็ทำการขันๆ ไปนะครับ ขันออกก่อนนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราต้องเอาฝุ่นเอาอะไรออกนะครับผม ที่มันติดอยู่ขอบกลองหนังกลองเนาะ ต้องเช็ดออกให้หมดนะครับผม นี่ แล้วก็เอาโซเน็กหยอดนะครับ ไอ้น็อตที่มันคลายไม่ออกนะ จากนั้นก็เบสดรัมนะครับผม ตัวใหญ่นะครับผม นี่ เป็นพี่ใหญ่ของเรานะครับ ถอดน็อตออกให้หมดเลย นี่ ทั้งสองด้านเลยนะครับ หลังจากนั้นผมก็เอามาขัดแล้วก็ตากแดดนะครับผม ดูครับ เงาแวบเลยนะครับ นี่นะครับ พอหลังจากที่ตากแดดแห้งเสร็จ เราก็จะเอามาทำการประกอบกันนะครับผม นี่จัดเลยนะครับ เริ่มจากเบสดรัมก่อนเลยนะครับ เอาหนังใส่นะครับผม แล้วก็เอาขอบใส่นะครับผม เอาน็อตเดิมของมันนะครับผม มันอยู่ตำแหน่งไหนก็เอาไว้ตำแหน่งนั้นเหมือนเดิมนะครับผม นี่ นี่ก็จะเป็นฟองน้ำเอาไว้ซับเสียงนะครับ ข้างในไม่มีอะไรซับเสียงเลย แต่ว่าหนังกลองใหม่ของเราก็มีแผ่นซับเสียงนะครับ ของรีโม่นะครับ นี่ แต่ว่ามันน่าจะไม่พอนะครับ ผมก็เลยยัดไปเลยครับ ตึบๆ แน่นอนนะครับผม นี่ มากันต่อที่ทอมนะครับผม อันนี้เราก็เอาหนังเก่าใส่นะครับผม อันนี้เป็นทอม 1 นะ นี่ครับ หมุนๆ หมุนๆ ตรงข้ามหลัก นี่ จูนๆ กันไปนะครับผม นี่ คร่าวๆ นะครับผม ใช้หนังเก่าไปก่อนนะครับ งบไม่ค่อยมีนะครับ ที่โรงเรียนก็เลยใช้หนังเก่า นี่พอเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม นี่เสียงดีด้วยนะ เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวผมจะตีให้ฟังนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บาย